กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมอยู่กับผม JAMES FYER นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เปิดกล้องแล้ว แต่ยังไม่เปิดหน้าทำไมหรอ ก็ไม่รู้ จะมองกล้องดีหรือมองหน้าจอดีวะเนี่ย เดี๋ยวผมขอเข้ากลุ่มกับเพื่อนก่อนนะ เอาทำไมส่งคำขอไปแล้ว เข้ามาแล้ว อ่า เดี๋ยว เปิดมาเปิดไมค์ก่อน
มันดูที่ช่องลม
คือ ถ้าผมเปิดไมค์เสียงอาจจะแปลกๆนะ สวัสดีสวัสดี ชาว Free Fire ทุกท่าน โอ้โห ไปเลย ไปเลย ก็สำหรับ คลิปนี้ครับผมหรือคลิปอื่นๆที่ผมลงไปนะก็ ขอเบาเสียงก่อน ก็ขอขอบคุณมากเลยครับผมที่ติดตามของผมนะผมจนถึง แปดสิบเอ็ด ซับนะครับ ขอบคุณมากเลย
มึงอัดคลิปเหรอ
ใช่
กูนึกว่าถึงล้านโอ้
แปดสิบเอ็ด ซับเอง
เอ๊ะเอ๊ะ
แบบไงกูแบบโอ้ ทำไปได้ แปดสิบเอ็ด ซับ
แปดสิบเอ็ดซับเนี่ยนะกูนึกว่าเป็นล้าน
โอ้ยังไม่ถึงยังไม่ถึงเพื่อนใจเย็นๆยังไม่ถึง
ทำไมวะทำไมกูกูเป็นคนชอบทำไมกูเป็นคนชอบทำแท้ๆว่าทำไมกูไม่ทำ
ไม่รู้อ่ะ
กูนึกว่า
ไม่รู้อ่ะ
ทำไมวะ
มึงก็ลอง ลองหาสิ่งที่เองแบบว่าถนัดดิ ลองทำดู เพื่อจะดีขึ้น
กูกูกลัวทำ เล่นเลยอัดคลิปเลยแบบเปิดเป็นประจำ
เฮ้ยมีมีเสียงลมเข้าป่ะ เปิดพัดลมมันเนี่ยมีเสียงเข้าป่ะ ลมเสียงลมเลย ใครใครโดดปะใครโดดนอนน็อตโดด คือกูจะเปิดกล้องตั้งแต่สี่สิบแล้วแหละ แต่ขี้เกียจเล่น Free Fire เลย ทำคลิปอื่นแทนเลยไม่ได้เปิดกล้องเลยคลิปนี้ก็เปิดแม่งเลย
เจมส์เดี๋ยวตัดตัวนี้ออกนะเดี๋ยวตัดตัวนี้ออกกูกูแนะนำนะตัดมาต้องการคลิปอะช่วงไหนนะเบื่อจะตัดออก
ใช่อยู่แล้ว
ตัดตัวนี้ไม่น่าเบื่อคลิปที่ไม่น่าเบื่อ
อยู่แล้ว
อืมโอเคแล้วก็ตัดอย่างที่กูบอก
ทำเป็นนะ
บอกกู
แม่งเงียบหมดเลยไอ้เหี้ย อยู่คนเดียว
กูตัดเป็นนะ ประสบการณ์ประสบการณ์สามปีหรือสี่ปีหรือสองปีวะ รู้สึกกระตุกมากเลย
ราคามันชวนเจ้าเจ้าก็ไม่ไปทำ
เฮ้ยเฮ้ยกระตุกแท้ว่ะ
ใจเย็นนะ
เอ้ย โคเคนตู้อัตโนมัติอ๋อ เฮ้ย ไอ้ที่เป็นรูปหัวใจคืออะไรวะไม่รู้อ่ะ
ชุบเนี่ย
ชุบอะไรวะ เฮ้ยตรงกูมีคนครับไอ้น็อตอ่ะอ๋อใช่ใช่
อะไรมึงเนี่ย
ก็หลอน <laughs> หลอน
หลอนไอ้
หลอนหลอนหลอน หลอนหลอนหมอนอยู่ไหน หมอนอยู่ไหนจะนอน
มีเหรียญเก็บไปด้วยนะเก็บเหรียญไปด้วย
เจ้าวันนี้ก็จะปีเก้าสิบแล้วก็เก้าสิบไม่มีกระสุนนี่ก็ฮ่อ
ไงกระสุนตรงบ้านอยู่
มีดมาป่าเล่นเนี่ยนะ
ต้องการอีกสองเหรียญไหม
เฮ้ย ทอมสัน
ใครมีสองเหรียญ
เอาปะเอาปะมีเหรียญหนึ่งเอาปะ
สองเหรียญอีกสองเหรียญ
มีเหรียญเดียวเอา
ซื้อที่ชุบซื้อที่ชุบ
อ๋อ ไม่ได้เก็บมาหรือว่า
เลือกซื้อไป ซื้อที่ชุบซื้อที่ซื้อที่ชุบ
ก็คลิปนี้จาก
เติมละเติมละ
แบบว่ากระตุกกระตุกหน่อยหนึ่งนะ
เฮ้ยมาซื้อคนละอันนั้น
มันคงไม่หน่อยหนึ่งแล้วแหละ กระตุกมาก โอ้
ไม่อยาก
โหกระตุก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 กระตุกกระตุกมีใครส่งมาหรอไม่มีใครส่ง
ก่อนซื้อซื้อละ
โอ้กระตุก
มันเป็นบั๊กไหมแม่งบั๊กแน่นอน
เฮ้ย เอ เค
ตอนนี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้เอาสามแผงเลย
กล้องอะไรวะเนี่ย
มีคนชุบ
กล้อง AirDrop
มีคนชุบคนชุบ หน้ากูหน้ากู
ไอโคเคนถ้าเก็บมาแล้วสามารถให้เพื่อนได้ปะ
ได้ได้ได้
ไม่รู้ มีคนชุบ สุสานอยู่สุสาน
ไหนไหน
มาด่วนเลย
อ๋ออ๋อถ้ามีสี่ขาคือเป็นคนใช้งาน
ใช่ใช่ นี่ไง
ไม่รู้เว้ยกูไม่รู้ <laughs> เพิ่งเคยเล่น เพิ่งลงเกมแรกเนี่ยเพิ่งลงเลย โว้ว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 ทิศทิศ
เจ็ดสามร้อยสามสิบ อุ้ยตีอื่นไอ้สัตว์มีตีอื่น
ว้าย
นี่นี่
โหบหนึ่ง
นี่ก่อนนี่ก่อน
ไอ้วอลไม่มีลืมเอามา
มีชุดจริง
มันกระตุกขนาดนี้วะเนี่ยถอยถอย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบาเบาเบา อุ้ยอุ้ยโอ้โห
ที่นี่
ไปแล้วมาอยู่แล้ว ขอโทษครับเพ่ ขอโทษครับเพ่ โทษครับ
โอ้ยโง่มึงเลย
โทษครับเพ่
ไอ้เหี้ยนี่ปีน
กูห้าสิบ จะอยู่ทำไมวะเนี่ยไปดีกว่า ไอ้วอลไม่มีไม่ได้เอาเพนฟินมา
เหี้ยบอกฝากเป็นการเช็คต่อสองคนชิบหายเลย การดูกูทีดิ
ตอนนี้ตอนนี้ก็เป็นแบบว่าจังหวะหนีตายนะครับผมท่านผู้ชมครับ ไม่รู้ว่าศัตรูก็จะตามมาหรือเปล่านะครับผม และตอนนี้ในกลุ่มเราก็มีบอทหนึ่งตัวนะผมที่วิ่งถือ วิ่งถือปืนอะไรอะ
เป็นกูก็ปรับเป็นไม่เล่นต่อนะทำไมมันปิงวะไม่คนใจเครื่องชุบ
ถือสไน วิ่งไปส่งๆวิ่งส่งๆ นุ่นมึงวิ่งแล้วมึงถือ ถือมีดดิ
ไอ้เชี่ยกูถืออะไรวะงง
ไม่เห็นระยะไม่ถึง เฮ้ยทางซ้ายมือ ตรงบ้านแอล ใช่วะ โอ้กระตุก
เฮ้ยตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่ง
โอ้ยกูสิตายสไนสไนสไนเหมือนสไนเหมือนกัน โอ้ยโอ้ยสไนเหมือนกัน
เจ็บอีกแล้วกูขอร้องให้มันไม่มี
มีกู
โอ้ย
ตรงนะ
สไนเหมือนกันตัวนี้
อุ้ยเชี่ย
เป็นไง
ช่วยหนูช่วยหนูช่วยหนู
กูช่วยตัวเองอยู่เลยเนี่ย
ไม่ได้
กูช่วยตัวเองก่อน
เฮ้ยยิงกูได้ไงอ่ะ
กูเกือบตายกู
เฮ้ยเดี๋ยวยิงกูได้ไงอ่ะ
คนนั้นมีคน อยู่ไหนกันเนี่ย
นี่เว้ย
ตาย กูตาย โอ้คลิปแรก คลิปแรกที่ผมลงทำไมอันดับสักขนาดนี้
กูหลังต่อ
ชุบเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยบัตรใช้ไม่ได้ผล
เฮ้ย เนี่ยจะปีนอยู่
คือมันใช้ได้แต่เองยังไงเหมือนเหมือนเข็มฉีดยาชุบเป็นสี่วีสี่อย่างนั้นน่ะ
แต่มันไม่มีอะไรให้คนทุบเลยนะมึง
ยิงเลย เฮ้ยเจอคนอ่ะน็อตตรงกู
แป๊บนึง ไม่รีบครับ คนเดี๋ยวซื้อบ้านชุบให้แป๊บนึง
โอ้
น็อตไปเก็บ
มันมาหากูแล้ว
กูมีอยู่อันนึง
มันมาหากูแล้วกูวิ่งอ้อมไปทางไปทางไปทาง ไม่ไม่อ้อมดีกว่าเว้ยไปโคตรตัวดีกว่า
ศพเพื่อนมึงอยู่ไหนวะ
ลง ลงคาตูหรือโคตรตัวอะไรลงคา
ข้างบนสามตัว นั่นน่ะวิ่งขึ้นไปแล้วหน้ามึงอะ
มาขับรถไล่ตามกูมากูตายว่ะ
ยังไงมันมันวิ่งวิ่งเลย
อ้า
ถือลูกซองแม่งเข้าไปชาร์จเลย เก็บที่ชุบกูอยู่
เอาหายไปแล้ววะ มันอยู่ข้างบนชิบหายเอ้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 ย
ไอ้เหี้ย
เอ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยมันล็อกคนกูทำเหี้ยอะไร
ทิป
ผมก็วิ่งไปช่วยมันนะ
มึงดูกูด้วยยาเยอะก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเลยเดีย
โอ้ล้ม
กระทรวงกระสุนไม่พอคือกูยังไม่ได้ฟาร์มเลยเลย
เจมันเก็บด้วยไอ้เหี้ย ชุบกูด้วย เสือที่ชุบกี่ตำแหน่ง ไอ้เหี้ยมันใช้จะหมดเลยเว้ย เจมเก็บเหรียญเลยเจ
ทำไมคลิปแรกกูลงโคตรนาดเลยวันนี้
เร็วมึงไปเก็บเหรียญมา
โอ้ยาฝ่าเจอได้
ไปเก็บเหรียญมาให้ได้สี่เหรียญ
เฮ้ยวอไม่มีเว้ยชิปละ
ไปกี่เหรียญแล้ว
มีสอง
ไปเก็บอีกสอง
กระเป๋าก็ไม่มีคิดดู
ไปเก็บเหรียญ เจ้าต้องไปเอาเหรียญมา
ไอวอเจอแล้วเจอแล้วเจอทิ้งดีๆทิ้งดีๆทิ้งอะไรดีทิ้ง เอ้ามีทางเลือกแล้วกู มี
โอ้ไม่ใช่เจ๊อยู่หน้ามึง
คน ช่างมัน โอ้ย
เรียนไปเอาเหรียญมา ไปหาเหรียญมาเลย
โอ้ย อ้าวรอตายเฉย ยังยัง แล้วโดนคนยิงอีก ดูดิชุดชุดก็แดงรอตีนเลย
ไปหาเหรียญมา
อืมโล่งเชียว กระเป๋าอยู่ไหนวะ โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
บ้าน
เฉียแล้ว
ก่อนระเบิดมา
เจอคน โอ้ยกูว่าแล้วกูว่าแล้วไอ้ โอ้ยโอ้ย ว่าแล้ว
ไม่เป็นไรเจมส์ดูอนิเมะรออยู่
<laughs> กูว่าแล้วเดาถูกด้วย
เกมดาวน์โหลด
มันดักกูแล้วนะมันดักแล้ว
กล้อง
ก็คลิปแรกกูก็นาขนาดนี้เนี่ยโคตรอนาถเลย โอ๊ยโอ๊ย อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ย
ครับไอ้เจมส์วิ่งไปขวา
กูตาย
เข้ามา
เอาเราไม่วิ่งเข้ารั้ว
ด้วย เนี่ยเจมส์กระเป๋าอยู่ทางซ้ายกระเป๋าสอง
ไม่สนแล้ว โอ้ยบักห่าเอ้ย ตุ้มอ๋อไม่ตรวจจับเลย
จะได้เจอไหมวะเอกนางเอกจะได้จบ
ไอ้วอลลูกเดียวคงช่วยชีวิตฉันได้นะ
ตัวไหน
เฮ้ย
โอ้ย เดี๋ยวตุ๋ยดีกว่าเว้ยไอวอไอวอเอาเดินดิเฮ้ย ไว้
ไม่ต้องรีบเจมส์ จบตอนจบตอนไหนก็บอกด้วย
เอาไอวอข้างบนอ่ะนั่นไง ลงเสาไฟ ลงมาข้างล่างแล้ว โอ้โหบักห้า เอ้ย โอ้ มันรู้ทางแล้ว
เจนว่ามึงตายเถอะเลิกเลิกเกมใหม่ เดี๋ยวโหนสลิงโหนสลิงขึ้นไปโหนสลิง
โหกูก็ตายอะดิ
ผมตาย
ไม่ตาย ดูดิมึงจะได้ของไม่ตาย
โอ้ย
เช็ดแค่
มันคืออะไร อะไรศูนย์จุดห้าวิ
ชีวิต
ไอ้เหี้ยโอ้โคตรดี
โอ้
ชอบเรือห้องตะการโคตรดี
ในบ้านมีคน
โอเคไปที่จุดหนึ่ง
ไอ้บ้านมีคน
ไม่มีไปเถอะ
ไม่มี
ไม่มีได้ไง
ข้างบนนะ
หลัง อยู่หลังกู อยู่หลังกู ไอ้
อ้าวจริง
ไอ้ไอ้วอพ่องกลางนอกวง
อืม
ไอ้เหี้ยกลางหาพ่อนอกวงโอ้ยคุย อนาถมากเลย เออ
ออกออกออก โอ้ยเหี้ย
โอ้คลิปแรก
ตั้งแต่ที่กูดูมานี่
คลิปแรกลงทำไมนานขนาดนี้เนี่ย อนาถมาก ก็ ก็ก็เลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่มากมายนะครับผมก็นะ ขอบคุณครับผมที่ติดตาม นะผมที่ถึงแบบ ติดตามเรื่องผมช่องผมถึงแปดสิบเอ็ดซับนะครับก็ ขอบคุณมากเลยนะผมก็จะสัญญาว่าช่องผมก็จะมี สัญญาว่าจะทำแบบคลิปที่เราว่ามียังไงอะ ประโยชน์มีความรู้นะครับผม แล้วคลิปหน้าคลิปหน้าปีเอ้ยไม่ใช่เดือนเดือนหน้าเดี๋ยว ทำแบบเป็น ทำคลิปรถเดี๋ยวซื้อรถจ่ายเอาไว้ได้รถแล้ว นะก็เดี๋ยวจะลงรถทั้งเดือนลงรถทั้งปีเลย ตอนนี้เพิ่งออกแล้ว แล้วผมที่บอกไปแล้วเดี๋ยวในคลิปคลิปแรกที่ลงไปที่คลิปแรกเลยคลิปรถแรกที่ลงไป ก็ได้บอกไปแล้วนะว่า ลงรถอะไรนะผมก็สามารถ ติดตามคลิปแรกที่ลงไอคลิปใส่กล่องเหล็กที่ผมที่มุมมุมบน ทางซ้ายทางขวาวะ ทาง ทางไหนสักทางหนึ่งครับผมเดี๋ยวทิ้งลิงก์ตัวไอไว้ให้ก็ไปดูนะครับผม บอกเอาไว้ครับผมว่าซื้อรถนะ ก็คือว่าติดตามนะผมขอบคุณมากเลยที่ติดตามชมติดตามนะผม มาตลอดก็ขอบคุณมากครับผมครับวันนี้ก็ เปิดกล้องละเนาะเปิดกล้องแล้ว ติดปากยังไม่เปิดหรอก เราเห็นปากอะไรนะคลิป คลิปอะไรที่เห็นปากอะยังไม่เห็นหน้าเห็นละใช่ปะ ก็เดี๋ยวค่อยเปิดเต็มหน้าแล้วกัน ตอนที่ได้รถแล้ว นะ ก็คลิปนี้ก็อีกเป็นแค่นี้แล้วกันนะผมก็ลืมติดตามคลิปหน้าด้วยแล้วผมเดือนมีนาหรอ นั่นแหละคลิปหน้าเดือนมีนาเลยยาวๆไอคลิปผมไม่ได้ลงก็ลงเพลงแล้วกันนะลงเพลงไปก็ กดไลค์ด้วยกำลังใจ คนละหนึ่งไลค์นะครับผม โอเคผมไปก่อนครับผมสวัสดีครับ